ามปอคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาสมัครแอปทางรัฐกันดีกว่า แอปนี้สำคัญมากๆนะทุกคนเพราะว่าแอปนี้ทำให้เราได้ใช้เงินดิจิทัลดิจิทัลนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง แต่ก่อนจะไปดูกันนั้นว่าวิธีสมัครเป็นยังไง เราต้องมาเช็คเกณฑ์ตัวเองก่อน เช็คให้ลูกให้เต้าให้พ่อให้แม่นะทุกคนว่าเข้าเกณฑ์เข้าอะไรกันหรือเปล่ามาค่ะ จะอ่านให้ฟัง ขออ่านนะทุกคนนี่ก็อ่านกันสดๆเหมือนกันเพราะว่านี่ก็แบบเที่ยงคืนแล้วทุกคนมานั่งอัดแบบ ขออ่านนิดนึงเนาะ ก็จะสมัครไปพร้อมกับทุกคนนี่แหละมาค่ะ อันดับแรกเขาบอกว่าอายุ สิบหก ปีบริอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์นะคะ ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด ต่อให้เด็กมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป แต่มีเงินฝาก ห้าหมื่น บาท โอ้ยไม่ใช่ ห้าแสน บาท เกิน ห้าแสน บาท แบบนี้ก็ไม่ได้นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ตายายฝากให้อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ แบบนี้จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ
มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
นะคะทุกคน ต่อมาเกณฑ์รายได้วัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากรณปี หกหก ซึ่งสิ้นสุดไปแล้วณเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก กำหนดไว้ว่าต้องไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท หรือมีเงินเดือนไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาท ถ้าใครเงินเดือนเกิน
Wow.
เจ็ดหมื่น บาทนี่ก็คือไม่ได้ อันนี้เข้าใจถูกไหม เข้าใจตรงกันนะทุกคน และต่อมาเกณฑ์เงินฝากกำหนดไม่เกิน ห้าแสน บาท นับเฉพาะเงินฝากสกุลเงินบาทเท่านั้น รวมกันทุกบัญชีทั้งในส่วนของธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเช่น บัญชีธนาคารฝากประจำ ธนาคารฝากออมทรัพย์ บัตรเงินสด ใบรับเงินฝาก ใบฝาก เอ่อ เงินฝากกระแสรายวันต่างๆ พวกนี้ก็ไม่ได้นะครับทุกคน ห้ามเกิน ห้าแสน บาท โอเค อันนี้รู้เรื่อง
Nice.
โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราไปโหลดแอปทางรัฐกันดีกว่า แล้วมาดูวิธีการสมัครกันดีกว่าว่าจะยากง่ายขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการโหลดแอปกันค่ะ ใครใช้ iOS ก็ไปที่ App Store ใครใช้ เอ่อ Android ก็ไปกันที่ Play Store โหลดโดยพิมพ์คำว่าแอปทางรัฐ หรือพิมพ์ พิมพ์ง่ายๆเลยทุกคน ทางรัฐดิฉันก็พิมพ์ง่ายๆ มันบ้านค่ะ ก็เจออยู่ดีค่ะ โอเค ทางรัฐพิมพ์ไปเลยค่ะ ชัวโอเค โหลดกันแล้วก็ติดตั้งกันให้เรียบร้อยนะทุกคน ติดตั้งไปเลยจ้ะแม่แม่ ติดตั้งไปเลยจ้ะ แล้วก็รอโหลดค่ะ รอโหลดติ้งตอง ติ้งตอง ติ้งตอง ซึ่งเงินเอ่อดิจิตอลนี้น่าจะได้ประมาณเอ่อช่วงไตรมาสที่สี่ ตอนนี้ไตรมาสที่สาม ก็ตอนนี้ก็เปิดเริ่มน่าจะเปิดให้สมัครกันแล้ว โอเคทุกคน เมื่อเปิดแอปเข้ามาแล้วอนุญาตไปเลยค่ะ อนุญาตไปเลยค่ะ แล้วก็กดที่สมัครสมาชิกค่ะทุกคน ติ๊งติ๊งติ๊งเรายังไม่มีเอ่อบัญชีเนาะแล้วก็คลิกที่สมัครสมาชิกค่ะทุกคน แล้วเราก็จะใช้ บัตรประชาชนนะคะ ใช้สมัครด้วยบัตรประชาชนโอเค อันนี้ก็คือยินยอมโอเค ติ๊กคำว่ายินยอมนะคะทุกคน โอเค ยอมรับไปเลยค่ะ โอเค ขั้นตอนนี้ก็คือการสแกนบัตรประชาชน ขั้นตอนนี้ก็เอ่อแนะนำให้ทุกคนใช้บัตรประชาชนที่ค่อนข้างใหม่ถ่ายใหม่อัปเดตล่าสุดนะทุกคน บัตรเก่าๆที่ชิปมันเก่าๆนะอันนี้อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าหน้าอาจจะไม่ตรง โอเคค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ อันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือเช็คเลขสิบสามหลักของตัวเองว่าตรงถูกต้องไหมอะไรไหมนะคะ ขึ้นนงขึ้นในอะไรไหม แล้วก็เอ่อกรอก เลขเอ่อพลิกมาที่ด้านหลังของบัตรประชาชน แล้วก็กรอก รหัสบัตรด้านหลังของเรานะครับทุกคน ตึมตึมตึม ขั้นตอนนี้แล้วก็ขึ้นนาย แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลตัวเองให้ถูกต้อง เช็คให้ละเอียดนะทุกคน มาค่ะ สมัครไปพร้อมๆกัน โอเค วันเดือนปีเกิด อันนี้วันเกิด วันเดือนปีเกิดใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ตามบัตรประชาชนนะทุกคน โอเคค่ะ ตึงตึงตึงโอเค แล้วก็กดยืนยันตัวตนเลยค่ะ โอเค มาขั้นตอนนี้จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนสแกนหน้า ขั้นตอนนี้ห้ามใส่แว่นใส่หมวกอะไรทั้งสิ้น เอาหน้าสดๆนะทุกคน แล้วก็เริ่มสแกน ที่การสแกนให้ง่ายๆก็คือการที่เรายกมือถือ เราอย่าขยับเร็วนะทุกคน เราค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ พยักหน้า พยักหน้ากระพริบตาเล็กน้อย เดี๋ยวก็จะได้เองค่ะง่ายๆ ขอแสงมาเหมาะ โอเค แล้วก็ขั้นตอนนี้ตั้งรหัสผ่านนะคะทุกคน เราก็จะใส่เอ่อภาษาอังกฤษ แล้วก็เอ่อตัวเลข ก็ตั้งไปเลยค่ะ เอาที่เราจำได้นะทุกคน แล้วก็ตั้ง รหัสการเข้าแอป ยืนยันสองครั้งนะคะ เอาที่ตัวเองจำได้นะ ต่อมา โอเค อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูในแอป คือในแอปทุกคนดีมาก คือดิฉันเข้ามาในแอปคือมันมีประโยชน์นะทุกคน ไม่ว่าเนี่ยมันมีแบบนโยบาย มีอะไรนะเนี่ยทุกคน มีเอ่อให้ดูแบบสุขภาพของเราคือว่าสิทธิการรักษาของเราอยู่ที่ไหนตอนนี้ คือเช็คได้เลยตอนนั้นแบบ real time สุดๆ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลได้เลย คือเก๋ คืออันนี้คือเก๋ อันนี้คือดี อันนี้คือชอบนะทุกคนดูสิ นี่มันจะขึ้นเลยว่าคุณตอนนี้คือคุณสิทธิ์แบบปฐมภูมิอยู่ตรงไหนส่งต่อตรงไหน เนี่ยมีเปลี่ยนหน่วยบริการให้ด้วย คือเลิศ อันนี้คือเลิศจริงๆ อยากให้ทุกคนลองใช้กัน แล้วเข้าไปดูสิทธิ์ติดตัวเองกันเนี่ย ลองเช็คดูได้เลย เนี่ยมีหลายๆอย่างเลยทุกคน มียานพาหนะว่าเราใช้อะไร มีข้อมูลที่แบบของเราเกี่ยวกับทางรัฐนะทุกคน มีหมดเลยเนี่ย ทะเบียนรถยนต์นำทางใบจราจรคือโดนใบสั่งอะไร ดูอัปเดตเลยจ้ะ อัปเดตให้เลยจ้ะ โดนใบสั่งมาไหมเอ่ยเดือนนี้นู่นนี่นั่น เนี่ยยังไม่มีใบสั่ง นี่ไม่มี ไม่มีค่ะ ทำถูกกฎจราจรไปเลยค่ะ ช่วงนี้เงินไม่มีเนาะ รออยู่นะแม่นะหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมีหมดเลย ข้อมูลใบขับขี่ เช็คเครดิตบัตร เอ่อ เช็คเครดิตบูโรก็ได้ เก๋นะ เก๋นะทุกคน เนี่ยข้อมูลใบขับขี่อันนี้ทำไมไม่ขึ้นไม่แน่ใจ มีนำทงนำทาง ทุกคนลองไปเล่นดูนะทุกคนมีมีหลายแบบฟังก์ชัน มีหลายฟังก์ชันมากๆ มีเงินเนี่ยสำหรับคนที่มีประกันสังคม มีเงินบำนงบำเหน็จ เงินออมทรัพย์ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดต่างๆในผู้สูงอายุประกันสังคมเฮ้ยคือครบครันนะ เอาดีๆ แอปนี้คือเลิศนะ ไปโหลดติดไว้นะทุกคน ยังไงแล้ว คลิปนี้ก็มีแค่นี้ การสมัครไม่ยากเลย รอเงิน รอเงินนะทุกคน แล้วก็เอ่อการใช้คือตอนนี้คือเอ่อ มือถือไม่ได้แล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้แล้วนะทุกคน เพราะว่าแบบมันเป็นสินค้านำเข้าอะทุกคน เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศก็ไม่ได้แล้ว แอลกอฮอล์ก็ไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหม แอลกอฮอล์ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เออ แต่ว่าจะยังไงต่อไป แต่ว่าปุ๋ยพวกปุ๋ยพวกอะไรยังได้อยู่ เอ่อ วัสดุก่อสร้างนี้มันยังไม่แน่ใจ ต้องรออีกทีหนึ่งนะทุกคน ยังไงถ้ามีอะไรเพิ่มหน้าเพิ่มเติมคืบหน้าจะมา เอ่อ อัปเดตให้พ่อพ่อแม่แม่เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่ง ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ไว้ อัปเดตแบบด่วนจีแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ผ่านวิกฤตไปด้วยกันค่ะ พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามป คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ